สวัสดีค่ะ ทำกับข้าวกันค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูนะคะ ลาบสุกรค่ะทุกคน <laughs> นี่ค่ะ เราจะเตรียมนะคะ เครื่องไว้นะคะ มีมะนาวนะคะ ต้นหอม ใบผักชีนะคะ หอมกระเทียมหั่นนะคะ แล้วก็พริกสดหั่นค่ะ แล้วก็จะมีข้าวคั่ว น้ำตาลมะพร้าวนะคะ พริกแห้งค่ะ พริกแห้ง แล้วก็จะเป็นน้ำปลานะคะทุกคน มาค่ะ ตอนนี้เช้าๆนะคะ นำสุกรมาเลยค่ะทุกคน แล้วเราก็จะต้มน้ำให้ร้อนนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ลวกให้สุกนะคะ แล้วเราก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ เพื่อให้จะได้หอมๆค่ะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ เราเอาขึ้นนะคะ พักน้ำไว้ค่ะทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะมา อ่า ปรุงเครื่องกันนะคะ ในหม้อเหมือนเดิมค่ะ ข้าวคั่วค่ะ พริกป่นค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำมะนาวนะคะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ แล้วเราก็จะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะ ขยำขยำให้เข้ากันค่ะทุกคน จะเติมน้ำสต๊อกที่ต้มหมูเมื่อกี้นะคะ ลงไปค่ะ แล้วก็หอมซอยกระเทียมพริกสดนะคะ หอมกระเทียมค่ะ ต้นหอมผักชีนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะคนให้เข้ากัน เสร็จแล้วค่ะทุกคน ลาบสุกรค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ กับผักจิ้มค่ะ มีแตงกวากับถั่วพูค่ะ ต้นหอมใบผักชีด้วยนะคะ มาค่ะทุกคน กับบรรยากาศวันนี้นะคะ สิบเจ็ด องศาค่ะ สวัสดีค่ะ